คำป่าวประกาศการรักษาเยียวยาสอง เช้าวันนี้เป็นเช้าที่ดี เช้าวันนี้เป็นเวลาเช้าที่ดีมาก เช้าวันนี้เป็นเวลาเช้าที่แสนอัศจรรย์ เช้าวันนี้เป็นวันที่ฉันมีรอยยิ้มที่ดีที่สุดให้กับทุกคน เป็นรอยยิ้มที่ดีที่สุดที่ฉันไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต เวลานี้เป็นเวลาส่งรอยยิ้มที่ดีที่สุดของฉัน ที่ไม่มีรอยยิ้มครั้งไหนจะเทียบเท่าได้อีกแล้ว ความเชื่อเป็นเรื่องเดี๋ยวนี้ เวลานี้ และชั่วโมงนี้ เดี๋ยวนี้เป็นเวลาสำหรับความเชื่อ เดี๋ยวนี้เป็นเวลาสำหรับความอัศจรรย์ เดี๋ยวนี้เป็นเวลาที่ฉันจะรักตัวเอง เดี๋ยวนี้เป็นเวลาที่ฉันจะรักพระเจ้าด้วยทุกสิ่งที่ฉันมี โอ้ชีวิตในองค์พระเยซูคริสต์ของฉัน ช่างประเสริฐอะไรเช่นนี้ พระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่ในตัวฉัน นำมาซึ่งความหวังแห่งศักดิ์ศรีหรือพระสิริของพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงสถิตอยู่ในตัวฉันยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก ฉันมีฤทธิ์อำนาจอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ ฉันดำเนินอยู่ในฤทธิ์อำนาจนี้ ฉันมีชีวิตและเป็นอยู่ในฤทธิ์อำนาจนี้ ฉันเคลื่อนออกไปด้วยฤทธิ์อำนาจนี้ ฉันกระตุ้นฤทธิ์อำนาจนี้ โดยการอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดหรือเหตุการณ์ใดทำให้ฉันสะทกสะท้านหรือสั่นไหวได้เลย เพราะฉันรู้ตัวและตื่นอยู่เสมอทุกเวลา ฉันไม่อ่านข้อมูลหรือข่าวสารใดๆในพระนามที่อัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์ ฉันขับผีออกได้ ฉันพูดภาษาแปลกๆ หากฉันดื่มยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่ฉันได้ ฉันวางมือบนคนเจ็บป่วย แล้วพวกเขาก็หายโรค ฉันวางมือบนตัวเอง แล้วฉันก็หายโรค ไม่มีเชื้อไวรัสใดสามารถเล่นงานฉันได้ เมื่อฉันปรากฏตัวในฐานะผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ พวกมันสังเกตเห็นและรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันได้บังเกิดใหม่ ฉันได้ต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิต ฉันเกิดมาจากพระเจ้า ฉันเกิดมาจากพระวจนะของพระเจ้า ฉันเกิดมาจากองค์พระวิญญาณของพระเจ้า ชีวิตที่ฉันมีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ช่างดียอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ โดยว่าทุกสรรพสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมาในโลกนี้ ต่างตั้งตารอคอยวันที่บุตรทั้งหลายของพระเจ้า คือผู้ที่พระเจ้าได้ทรงรักษาให้หายดีแล้วนั้นปรากฏ ฉันมีวุฒิภาวะและเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ และเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงรักษาให้หายดีแล้ว ฉันถูกสร้างขึ้นให้แปลกประหลาดอย่างน่ากลัว พระเจ้าได้ทรงสร้างฉันมาอย่างพิเศษและมีเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่เหมือนใคร ฉันถูกสร้างขึ้นให้เหมือนพระฉายของพระเจ้า และให้เหมือนพระลักษณะของพระองค์ทุกประการ ฉันถูกปั้นขึ้นและออกแบบมาอย่างพิถีพิถันโดยพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างฉันเพื่อที่จะรักพระองค์ คุยกับพระองค์ และเพื่อที่จะเดินกับพระองค์ในทุกๆวัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน